สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ เมื่อได้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าน้องเนาะครับเนาะ เพิ่นก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับนอนอยู่ ทุ่งนาพี่ล่ะครับ เมื่อคืนนี่ครับ เจ้าปูครับปูมาดึงขาว่าซั่นครับ FC นี่นอนอยู่เสื่อหมองนี่ล่ะครับนี่ FC นี่ ดึงขาหยอกๆๆๆว่าซั่นเฮ้อมันว่าแม่นอีหยังบ่ครับ เห็นผู้ชายร่างใหญ่สูงดำครับ บอกเลขครับ FC เนาะสิเป็นแนวใดครับน้าน้องของเฮาพร้อมแล้วครับสวัสดีครับน้านองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้านองสวัสดีค่ะ
ครับผม เป็นแนวใดก่อครับน้าน้องดึงขาที่บ่ครับ
เออเพิ่นดึงขาบอกเด็กนี่นะ
เดี๋ยวดึงมันเป็นลักษณะใดครับมันเป็นหูซึกแนวใดครับ
ซึกเมียมานี่นะเพิ่นดึงขา
ทกเลยบ่ครับ
เออ
อุ้ยเหี้ยนเนาะครับเนาะ ผู้ใดก่อดึงครับ
เจ้าปู่เพิ่นนะ
เจ้าปู่
อืม
เจ้าปู่
ครับ เป็นเจ้าปู่มาดึงเนาะครับเนาะ
อืม
เอาก็นอนแนวนอนหน้าคนเดียวนี่ล่ะคือว่าล่ะอับจังไหนต่อครับเว้าเลยครับบัดนี้ เราสู่ FC ฟังจะๆจังๆเบิ่ง น้าน้องฝันแม่นครับ
อืม
FC ก็บอกให้มาติดตามหลายเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยฝัน กำลังมาฝันนี่ครับ แนวใดอีกครับบัดนี้น้าน้อง เอาคิดเบิ่ง
มันก็บอกเลขนี่นะเพิ่นมาเสียเด้อเพิ่นว่า
ครับ ซื้อเอาเด้อ
อืม
ครับ ตัวไหนล่ะครับน้าน้องซื้อเอาตัวไหนล่ะครับ
164นี่นะ
164
164
เป็นเว้าให้ฟังเลยบ่ครับ
เว้าให้ฟังในหูนี่ล่ะ
ใส่ในหูเลย
นี่ หูเมียขึ้นมา บ่ได้จื่อได้
ครับ
สองโตมีบ่คะ
สองตัว55นี่ฮะ
2ตัว5
สองโต55
164กับ55อ้าวลองเบิ่งกับน้าน้องของเฮาเนาะครับ
อืม
FC เนาะ เป็นผู้เฒ่าว่าซั่นเป็นเจ้าปู่
เจ้าปู่
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่ล่ะครับ
อืม บ่เคยฝันจักเทื่อหรอกแต่ฝันเห็น
ครับ
เพิ่งฝันเห็น
ถึงฝันเห็นนี่แหละ
ครับ ส่วนมากมีแต่อั่นผีไร่ผีนาเนาะมาบอกเนาะ
อืม อืม
มามื้อนี้เป็นเจ้าปู่ครับ FC เนาะครับเนาะ164กับ55ว่าซั่นครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
รูปร่างเพิ่นแนวใดคะ
รูปร่าง ใหญ่สูงนี่ล่ะ
รูปร่างใหญ่สูง
อืม
ผิวขาวผิวคล้ำ
ผิวคล้ำๆนี่แหละ
โอ้ผิวคล้ำ
ใหญ่สูงดำ
รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำ คนโบราณเนาะ
เออคนโบราณสมัยแต่กี้
ครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะครับ FC
อืม
เพิ่นมาหาแล้วเพิ่นก็มาดึงขาแล้วเพิ่นก็ว่าสิมาให้โชคให้ลาภบ่คะ
เออซั่นล่ะ
ครับ ตัวไหนก่อนครับเอ้าย้ำอีกนะ
164ครับ55 2โตว
164กับ55เนาะอ้าวก็ได้เลขแล้วครับ มีหยังอีกครับ คุณน้าน้อง
บ่มีหยังดอกก็ซ้ำนี่แหละ <laughs> บอกซ้ำนี่
ซ้ำนี่ <laughs> อันแนวคนเว้าบ่เป็นเนาะครับ FC เนาะเว้าบ่คล่อง
จักสิว่าจั่งใด
เพิ่นก็ฝันสั้นๆฝันสั้นๆก็ได้ตัวเลขแล้วค่ะ
ก็ ฝันแนมสันซ้ำนี่ก็ให้ซ้ำนี่ละ ดึงขาข้างซ้ายหรือข้างขวาล่ะครับนี่กาว่าข้างไหนครับน้าน้อง
ข้างซ้ายนี่ล่ะนอนอยู่
ข้าง ข้างซ้ายนอนอยู่เนาะ
ค่ะ
รู้สึกสะหงิดสะหงิดสะหงิดเลยบ่ครับ
อืม
แนวทางเด้อครับเนาะ
ขอบคุณค่ะน้านองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้าน้องครับขอบคุณครับผมเนาะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับน้านองของเฮาครับ164หรือว่า55ครับมั่นใจอยู่บ่ล่ะครับน้าน้อง
ก็มั่นใจอยู่นั่นแหละ
ครับผมเอ้า
ในความฝัน
ครับมั่นใจแนวความฝันเพิ่นว่าครับ FC งวดวันที่17มกราคมพศ2568ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องๆเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับ FC ยานเพิ่งไปไสครับยานเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลยเปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ